มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน มื้อนี้บ่าวน้อยเขยหล่าได้ผัดหมูพี่น้องผัดใส่ถั่วงอกใส่อันนี้ล่ะผักบ้านเฮานี่ล่ะ ผัดผักบุ้งแหน่ ข้าวกับข้าวเจ้าพี่น้องข้าวสวย
มันข้าวหลาม
กินข้าวสวยมื้อนี้ ของหวานกับกล้วยนะพี่น้องนี่กล้วยหวีหนึ่งมาสู่พี่สู่น้องกินพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนทั้งต่างประเทศและในประเทศเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้ ผัดหมูพี่น้อง ผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้ง บ่มีไฟแดงเด้อพี่น้อง
แต่หมกพริกแดง
ผักบุ้งธรรมดาพี่น้องเอ้ย ของหวาน มาฝากพี่น้องพี่น้องเด้อกล้วยบ่าวน้อยเขยหล่าปลูกเองพี่น้อง กล้วยงามๆนี่พี่น้อง บังข้าวหลามนี่
ปูนบางกันตะปู
บังข้าวหลามไม้พี่น้อง
แกะเลย ให้เพิ่นเบิ่งใหม่
เด้อพี่น้องเด้อบังข้าวหลามมันข้าวกำ มามาพี่น้องมา
มาชูบ้าง่
แซ บๆบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เอาบังชู
กินไปซั่นล่ะ
นี่มาเมนูผัด
กินแบบไทยๆพี่น้อง
แต่โดนเราบ่ได้กินคืออยาก
แบบไทยๆแบบบ้านเฮาล่ะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวสวยมื้อนี้บ่แม่นข้าวเช้า
โอ้ย
เอาเนี่ย
ถือแล้วข้าวสวย
พูดบ่อันนี้เอาสอง นี่บังข้าวหลาม ผักบุ้งก็ปลูกเอง ปลอดสารพิษ
มันกินบ่ทัน เอาตัดมันก็ปรุงเลย
ปรุงใหม่นะ ลูกหอยแบงฟ้าลูกหอยเบี้ย แล้วหอยเบี้ยพัด
นั่นนะ
เริ่มบวงของ บวง
กินผักเยอะๆ
ร้อยของหองแล้วจะไปส่ง มีผัดหมูใส่ถั่วงอก เมนูผัด
ก็คือเวลามันลง
บ่ลงลมเย็น ช่วงเที่ยงกินน้ำได้แล้ว
ไปบ่
กินน้ำแล้วเขาปล่อยเลยเขาไหลลงลง ช่วงเช้าบ่ลงนะ ไปวนสวนผัก ลงมาก่อนนะ มันหน่อยท้องโต
เด็กๆไปโรงเรียนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่สองเฒ่านี่ล่ะ
แห้งบ่กล้วยตากคือยังบ่แห้งบ่หยังอยู่ มีขนมทอดกินจ้ะ
หืม ไปสิ
จักจังมื้อมันจังแห้ง
คือว่าตายมันสูง
เอาสิตากอยู่
ตากไว้หลายหรอ
ข่อยเบิ่งวานคือว่าบ่แห้งว่ะ จักมื้อมันจะแห้ง
ได้ตาก เป็น
ให้แต่บ่มีขี้ฝุ่น <laughs> ขี้ฝุ่นอู้คือว่าหันนี่เว้ย
อืม
ผักบุ้งก็ย่างเยอะ สิไข่เลยได้ไก่ อย่างที่แซว เอาให้น้องเขา กินน้ำ
กล้วยพี่น้อง กล้วยธรรมชาติพี่น้องเอ้ยกล้วยบ่าวน้อยเขยหล่าปลูกเองนะ บังข้าวหลามพี่น้อง เราใส่หยัง
มะพร้าวใบเตยมันหอม ที่บ่หอม
นี่บ่
แกะออกมาใหม่ๆ
หอมหวาน มัน สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็มาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง